มหัศจรรย์นะครับสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่เคยเห็นหิมะนะครับผมสวยสวยสวยมากนะครับ ดูเต็มเต็มให้เราเข้านะครับ วันนี้นะครับ ซึ่ง โชคดีมากเลย Let's go โอ้ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมเอ็มอาข่าบอยนะครับ ซึ่งพี่เอ็มนะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปชมหิมะกันนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ 2021 นะครับ พี่น้องทุกคนนะครับ ซึ่งวันนี้พี่เอ็มจะพาทุกคนนะครับ ไปดูหิมะกันนะครับผมอาจจะเป็น แบบธรรมดาสำหรับคนที่แบบเคยเห็นหิมะกันแล้วนะ แต่เป็น อะไรที่ มหัศจรรย์นะครับสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่เคยเห็นหิมะนะครับผมพี่น้องก็เลยวันนี้นะครับพี่เอ็มนะมีคนขอมานะครับ ก็เลยจัดให้นะครับพี่น้อง อันนี้คือหิมะนะครับ สวยสวยสวยมากนะครับ ดูเต็มเต็มปากเต็มคำเลยนะครับ พี่น้อง ยังไม่ถึงไหนในเปียกหมดนะครับ ฉะนั้นเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวมีเพื่อนคู่ใจมาด้วยนะครับว่า let's go โอ้ มีเพื่อนร่วมทางนะครับนี่นะครับ อันนี้คือเพื่อนร่วมทางวิกกี้บอยบอยแบนด์นะครับ อันนี้พี่สาวนะครับ ซึ่งวันนี้เป็น ตากล้องให้ผมนะ หนาวนะครับ นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่จุดมุ่งหมายนะครับ ซึ่ง ที่โน่นจะเป็นสถานที่สวยมากเลยนะครับ พี่น้องทุกคนนะตามเราไปนะครับ ผมเป็นแม่น้ำนะครับ ซึ่งแม่น้ำนะครับ เป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะครับ สามารถเดินได้นะครับ บนน้ำนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ พี่น้องทุกคนนะ ดูครับรอบๆเต็มด้วยหิมะนะครับ ผม
แสบตาแสบตา
นะครับนี่ เรากำลังไปที่สถานที่เขาเรียกว่า ซึ่งเป็นสถานที่ เป็นทหารคนหนึ่งนะ ซึ่งมีชื่อเสียงนะครับผม เขาก็เลยตั้งแต่เขาเสียชีวิตไปเขาก็ได้สร้างไว้นะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็น ตระกูลที่เขาว่า มีชื่อเสียงแล้วก็ มีศักดิ์ศรีนะครับพี่น้อง โอเคนะครับ ตอนนี้ พวกเราก็มาถึงที่แล้วนะครับ ซึ่งสถานที่ที่นี่มันจะสวยมากเลยนะครับ เราจะไปดู ข้างบนนะครับ ข้างบนจะสวยมากนะครับ นี่เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นหิมะกันนะครับพี่น้อง วันนี้ก็มีเพื่อนร่วมทางนะครับวิกกี้บอยบอยแบนด์นะครับ มันเป็นบอยแบนด์อะไร ยังไงเดี๋ยวขับพักเลย ใช่ โอเคนะครับตอนนี้ก็เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับซึ่งที่นี่มันจะสวยมากนะครับพี่น้องทุกคนนะครับโอ้มันมีเขาเรียกว่ายังไงเขาเรียกว่าการหารลมนะครับการหารลมอันเล็กๆนะครับซึ่งมีลมเป่าแล้วมันเนี่ยมันจะสวยมากนะครับพี่น้องโอเคนะครับซึ่งวันนี้พี่เอ็มนะครับจะมีเกมให้ทุกคนได้ดูกันนะครับซึ่งวันนี้ผมกับบิกกี้บอยบอยแบนด์นะครับจะเป็น คู่แข่งของผมนะครับพี่น้องทุกคนนะครับผม
<laughs> ฮัลโหลจีกิมาเบ
นี่ครับชั้นสองยุทธศาสตร์ตัดต่อมารู้ยังไงอันนี้คือ ชั้นสองนะครับพี่น้องอันนี้จะมีชั้นสามชั้นสี่นะครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าพี่เอ็มทำอะไรอยู่นะครับตอนนี้ ทำอะไรครับ
โอ้ เขียนนะครับอันนี้นะครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผม ไม่มีอะไรเล่น โอ้โหเย็น
มือนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับพี่น้องทุกคนนะครับเดี๋ยวชั้นสองชั้นสามนะครับมันซึ่ง มันสวยมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะสกินเขาเรียกว่ายังไงเขาเรียกว่า <laughs> นี่นะครับ ให้ดูนะครับพี่น้องทุกคนดูผมจะสกินให้ดูนะครับ <laughs> สนุกเหลือเกินนะครับ
นี่ก็จะเป็นหญ้า
มัน สุดๆเลยนะครับผมมันสนุกอะครับ นี่นะครับหิมะนะคนที่ไม่เคยเห็นนะครับจะให้เห็นวันนี้แหละ ไป <laughs> เจ็บมือ โอเคนะครับอันนี้เขาก็เปิดให้เราเข้านะครับวันนี้นะครับซึ่งโชคดีมากเลยนะครับพี่น้องทุกคนนะครับเดี๋ยวพี่เอ็มจะพาทุกคนไปดูกันนะครับผม อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ต้นสนนะครับซึ่งเต็มไปด้วยหิมะนะครับพื้นก็เต็มไปด้วยหิมะนะครับดู เนี่ยครับบ้านของเขาก็จะสวยมากเลยนะครับ ให้เราเปิดชมนะครับพี่น้อง ก็กลางคืนยากเลย
นั่นสีมัน
พูดได้เลยมีความสุขมากเลยนะครับที่ได้มาชมนะเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์นะครับ ที่ตกมาจากฟ้านะครับให้เราได้ชมกัน โอเคนะครับ อันนี้คือ1 2 3อันนี้ชั้น2ชั้น3เราจะเข้าไปนะครับชั้น3ด้วยกันนะครับ เอาไว้ ก็ลงมา ชั้นที่สองเลยนะครับ เราจะไป ฝั่งโน้นนะครับผม มันจะสวยมากเลยนะครับฝั่งโน้น โอ้โหเดี๋ยว no video เดี๋ยวอ่ะบัวฮะ โอเควิดีโอนะครับ ดูนะครับ อันนี้จะเป็น หลังคาบ้านนะครับ ของเขานะเป็นกำแพงนะครับ แต่ว่าทำเป็นแบบนี้ไว้นะครับ ซึ่งมันสวยมากนะครับ เราจะไปที่โน่นกันนะครับ ซึ่งที่นั่นนะมันจะสวยมากนะครับ มันหนาวนะครับ ตามไปดูกันนะครับพี่น้อง อันนี้ จะเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับพี่น้องทุกคน กันครั้งหนึ่งเราเคยมาที่เกาหลีแล้วก็มา ไทย อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าการหันลมนะครับ ของเกาหลีสวย
โอเคตอนนี้พี่เอ็มก็กำลังเล่นหิมะกันนะครับผมไม่รู้ทำอะไร <laughs> เอาหิมะมาเป็นกองกองกองไว้นะครับผมกองไว้เยอะมาก ปั้นคนปั้นคน เขาเรียกว่าปั้นคนนะครับ ปั้นคน ผมไปหานะตามาตามา ไม่ใช่ตุ๊กตา
แล้วมั้งเนี่ย <laughs> เป็นภูเขาไฟระเบิดแล้ว <laughs> โอ้สวยสวย
มาดูครับดูใกล้ๆหน่อย <laughs> สวยนะครับ สวยป่ะครับ หน้าเหมือนผมเลย <laughs> เหมือนป่ะ <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็เราก็ทำลาย มากนะครับ ดูฝั่ง เดี๋ยวว่าครับ อะไรลงมาเลย ไหลลงมานะครับ นี่ครับสวัสดีครับ
โอ้ไม่เข้า
พี่โมน โอเคนะครับวันนี้เราก็มาถ่ายนะครับ คลิปให้ทุกคนนะครับ
เอมิลี่เอมิลี่กล้องหน้าแก้ของ
มีพี่ๆนะครับ กำลังถ่ายรูปอยู่เซลฟี่นะครับผม
สวัสดีค่ะน้องๆค่ะ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
คนไทยด้วยกันแล้ว โอเคนะครับ
สวยมาก
คนไทยด้วยกันนะครับผม ขอฝากช่องด้วยนะครับผม
สวยมากค่ะ สวย
โอเคนะครับผม วิกกี้บอย นี่ครับ
<laughs>
วันนี้นี่ผมจะมาแข่งกับหลานชายนะครับ ซึ่ง ช่องวิกกี้บอยบอยแบนด์นะครับ <laughs> อันนี้ผมจะมาท้าแข่งกับวิกกี้บอยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าใครแพ้จะต้องถูกลงโทษอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
จัดไป
เดี๋ยวเจอกัน โอเคนะครับผม เกมนี้นะฮะจะเป็นเกมที่แบบว่า ผมกับวิกกี้บอยบอยแบนด์เนี่ย จะเป็นเกมที่แข่งกันนะครับ
ครับผม
คือว่าข้อตกลงของเรามีอยู่ว่านะครับ เราจะเอาหิมะเนี่ยปั้นเป็นก้อนนะครับ แล้วก็โยนใส่ที่ต้นไม้นะครับผม แล้วก็ถ้าใครโยนโดนคนนั้นชนะ ถ้าใครที่ไม่โดนนะครับผม แพ้นะครับ มีบทลงโทษก็คือถอดเสื้อแล้วก็นอนบน ที่ไหน
โอ้ยมากครับผม
โอ้หิมะนะฮะ
<laughs> จะไหวหรือ
<laughs> จะไหวไม่ไหวต้องลองดูนะครับ เป็นรูปผู้ชายนะครับ อันนี้คือแบบเกมสุดโหดนะครับพี่น้อง คือหนาวมากตอนนี้นะครับ โอเค ไปลุยกันนะครับ
โอ้ย
โอเค
พอก่อนให้
เขาเรียกว่ายังไงหิมะสมบาสองก้อนนะครับ อันนี้ของผม อันนี้ของวิกกี้บอยบอยแบนด์นะครับ เรามี โอกาสคนละครั้งเองนะครับ ถ้าใครไม่โดนก็ ถอดทั้งสองคนเลยนะครับผม ถ้าใครโดนคนนั้นไม่ถอดนะ
ต้นไหนครับ
ต้นโน้นครับต้นโน้น โอเคนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ
โอเคพร้อมครับ
ดูวิกกี้บอยนะครับ จะโยนแล้วนะครับวิกกี้บอยบอยแบนด์นะครับ คิดว่าจะโดนไหมครับ <laughs> จะโดนแล้วโอเค
พร้อม 100%ครับ
โอ้โดนน้ำโดน ดูอาการของคน
แม่อันนี้นำแม่ระดับประเทศไทย
<laughs> ดูครับดีใจดีใจ มาดูบทลงโทษกันนะครับ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาดู คนขี้แพ้นะครับผมว่าเขาต้องทำยังไงบ้างนะครับผมเราไปดูกันเลยครับลุยกันเลย คนขี้แพ้นะครับผม ทำอะไรครับ
คือเมื่อกี้บอกแล้วนะครับว่าถ้าใครแพ้แล้วเนี่ย ต้องถอดเสื้อ <laughs> ซึ่ง <laughs> มันหนาวมากเลยนะครับผมแต่ต้องทำตามสัญญานะครับ คือ สัญญาลูกผู้ชายครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ
6 3 2อย่าให้มันเหลือแค่3 เซน
นี่นะครับ หนึ่งชั้นนะครับ ชั้นที่หนึ่งนะครับ ซึ่งต้องถอดจริงๆนะครับผม ที่สองนะครับ ก็ไม่หนาวครับก็ธรรมดาครับผม นี่ครับตอนนี้เรามีสามชั้นอยู่นะครับผมหนึ่งสองสามนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็ต้องนอนประมาณนี้แหละนะครับ ก็เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะซึ่ง ถ้าเราไปทำอะไรก็ไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้ก็โอเคนะครับ คนชนะอนุญาตให้ไหมครับ
อนุญาตครับผมอนุญาตครับเดี๋ยวถ้าเยอะกว่านี้จะหนาวตาย
เร็วๆหน่อยครับ <laughs> หนาว เดี๋ยวนอนต้องนอนหงายนะครับนอนหงายนะครับ ไม่นอนแล้ว กินแล้วผม ต้องรีบนอนนะฮะ ก็รู้สึกโอเคก็
น่าสงสารมากเลยครับดูหน้าแดงหมดแล้วครับ
โอเคอยู่นะครับ นอนหงายเสร็จแล้วนะครับผม ต้องนอนคว่ำอีกใช่ไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม
ดู ข้างหลังมีแต่หิมะเต็มเลยครับ
นอนคว่ำนะครับนอนคว่ำ
นี่ก็ สำหรับคนแพ้นะครับผม โอ้ยน่าสงสาร
โอเคนะครับ พอใจยังครับ
พอใจแล้ว
โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็นะไม่มีอะไรมากนะครับ อย่าร้องไห้ครับเดี๋ยวใส่เสื้อก่อนค่อยปิดคลิปนะครับพี่น้อง พอ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องทุกคนนะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ MR Kha BOy นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับฝากช่องด้วยนะครับ
ฝากช่องวิกกี้บอยบอยแบนด์นะครับผม
ครับผมวิกกี้บอยบอยแบนด์นะครับตอนนี้ก็ทำ YouTube อยู่นะครับผม ก็ใครอยากได้ ชมคลิปอะไรนะครับก็เม้นมาได้นะครับคลิปนี้ สวัสดีครับปิดคลิปหน่อยครับ
บ๊ายบาย